สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับนิวจักรินภาพยนตร์นะครับ ผลงานน้องใหม่นะครับผม ของอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นเฮ็ดมาจากความชอบสมัยแต่เด็กๆ หน่อยนะครับผม ณ ปัจจุบันก็อายุ 40 กว่านะครับ ก็เฮ็ดมาไปเบิ่งแต่หนังเขาหลาย จ้างแต่หนังเขามาฉายหลาย ก็เลยลองเฮ็ดเจ้าของนะครับ นี่เฮ็ดเป็นตู้แขวนนะครับ สองข้างนะครับ ตู้เสียงกลางข้างละสี่ใบนะครับผม แล้วก็มีตู้ปีกผีเสื้อกระแทกหลังนะครับ อีกแปดใบนะครับผม วางข้างละสี่นะครับ รอตู้เพิ่นมาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับ <coughs> พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ นี่จอ 6 เมตรนะครับผม นะฮะ สี่ช่องห้าขานะครับผม ก็เป็นจอ 6 เมตรนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ตั้งแล้ว เสียงกลางมาแล้วนะครับผม แต่เราต้องรอพวกป้ายพวกหยังก็มาหมดแล้วนะครับ จอมาหมดแล้วนะครับผม ยังแต่ตู้เบสนะครับผม พวกพาวเวอร์ก็ใส่ของเวอร์เทค 5000 IMS นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผม ที่หลายเด้อนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาชมนะครับผม ทางช่องรถมือสอง นี่ก็เป็นหนังของอำเภอรัตนบุรีนะครับ น้องใหม่นะครับ บ่ฮู้ว่าในรัตนะเกิดหลายหน่วยแล้วก็จักสิเป็นหน่วยที่เท่าใดนะเนาะนะครับ ก็ขอโทษหากเว้าผิดนะครับผม บ้านหนองบกครับพี่น้อง ตั้งอยู่บ้านหนองบกนะครับ บ้านแต้ ตำบลธาตุนะครับผม เป็นตู้แขวนนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณลุงคุณป้านะครับ ที่ชื่นชอบภาพยนตร์นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับผม ถ่ายคลิปให้พี่น้องชมเบิ่งนะครับ เบื้องหลังนะครับ ป้ายของเฮาก็มาหมดแล้วนะพี่น้องนะครับผม ป้ายก็มาเรียบร้อยหมดแล้วของนิวจักริน อำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม <coughs> บรรยากาศนะครับ อยู่ข้างเฮือนนะครับผม บ่แม่นที่เจ้าของนะครับ ที่เพิ่นอาศัยเพิ่นมาลองตั้งเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม สวยๆ นะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายกันนะครับ ในห้องเก็บของนะครับผม นะครับ เป็นป้ายจ้างเพิ่นนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับผม อันละ 1,000 กว่าบาท มีไฟข้างจอนะครับ มีครบหมดแล้วนะครับ กะยังแต่ไฟกระแทกนะครับผม เก็บเงินเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับผม นะครับผม อันนั้นไฟกระแทกนะครับ ไฟป้ายนะครับผม ลิ้นเฮานะครับ นะครับ เก็บใส่แล้วก็เก็บไว้นะครับ ย่านพวกมอดมันเจาะนะครับผม ลำโพงนะครับ นี่นะครับ ใส่ของใหม่มาเลยนะพี่น้องนะครับผม รอแต่ตู้มานะครับ ปาก 18 นะครับ ของไอ้มรกตนะครับ นะครับ อย่าลืมคนเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องนะครับเด้อนะครับ ทีมงานน้องใหม่เฮานะครับ กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อครับ ขอบคุณที่หลายเด้อครับเด้อพี่น้องที่กดติดตามเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ